สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายสมมาย่างตลาดนัด มาย่างตลาดนัดแล้วก็ พามาชมสถานีรถไฟบัวใหญ่เนาะเดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อ นี่จ้ะพี่น้องบริเวณสถานีบัวใหญ่ สถานีรถไฟชุมทางบัวใหญ่บ่องใหม่เพิ่นสร้างใหม่เนาะ เพิ่นสร้างใหม่เพิ่นเฮ็ดใหม่หม้องเก่าสิอยู่พู้นไกลๆพู้น ให้พี่น้องมาชมหาผู้ใด มายามยายสมขึ้นรถไฟมาก็มาลงนี่เด้อพี่น้อง มาแต่ขอนแก่นมาแต่สารคาม กะ <coughs> ก็มาลงนี่เด้อ นี่คือ <laughs> สถานีชุมทางบัวใหญ่นะจ๊ะ สถานีรถไฟเด้อพี่น้องมองพุ่นก็สิเป็นหม้องผู้โดยสารนั่งท่ารถ ทางทางพุ่นก็สิเป็นห้องน้ำ มาเดินตลาดนัดแต่ว่ามา พาพี่น้องมาชมสถานีก่อน สวยนะ สวยมาก เอายายนางอยู่ใส่ พาไปชมวิว พาไปชม พาไปชมต้นไม้ตะมุตะมิหนาฮักหนาฮักพี่น้อง ติดเพลงจะเป็นไรไหมก็เป็นอย่างดอกเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องบ่ไปไกลเพลง กลับมาทางนี้ก่อน พี่สาวมาจองตั๋วรถไฟกลับกรุงเทพมื้ออื่นมื้อแลง เดี๋ยวพี่สาว จองตั๋วรถกลับกรุงเทพ ถงจักโลนี่ถงสิบโลละวะนี่ ยาย ของคุณยายบ่ อ๋อบ่แมนผักลำไยหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง ปะ กลับคืนบ่ กลับคืนบ่
กลับตัวสิไปเบิ่งหยังทางพุ่น
บ่มีหยังแล้วปะกลับคืนทางคุณจังค่อยหลายของกินหลาย ผักก็หลายขนมก็หลาย
วันนี้ต้องกราบขออภัยในการใช้เสียงหากเสียงหนึ่งเสียงใดไปรบกวนท่านผมเองต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ
ไปทางพุ่นมัน ติดเพลง เออ สถานีแห่งใหม่
ที่อยู่กับทีมงาน
สถานีชุมทางบัวใหญ่แห่งใหม่นะทุกคน
ได้มีโอกาสเข้ามาช่วยงานทีมงานไอ้หนุ่ม
สิพาไปเบิง มื้อนี้ตลาดนัดก็สิเป็นคึกคักแน่จักหน่อย
และหนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ไปอยู่กับผม
อัน นางยิบผาเซยบ่ฮู้ว่ามื้อนี้มีตลาดนัด
ที่คัดสรรมาเป็นพิเศษในวันนี้
นี่ค่ะ สถานีชุมทางบัวใหญ่
พูดกันสด
นี่เด้อมายามยายสมมาลงสถานีนี่เด้อ
วาจาใดไม่เป็นที่พอใจท่าน
ไปไปไป
ท่านขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ
โอ้ย ตากแดด อันนี้ อันนี้พี่สาวนี่ย่างอยู่นี่พี่สาวยายสม มื้ออื่นแล้วก็กลับ หาโมงจองมาจองตั๋วรถไฟนำ หาโมงมื้ออื่น มาก็ไผแน่แน่
ไม่ได้พร เนี่ยเดี๋ยว
อ้าวนะเสม
ได้ยัง
ได้อะไรจ๊ะ
พอพอรู้ว่ามีตลาดนัดที่มาเลยตอนเช้าโมมาพากันดู
มาเจอคุณตา <laughs> ของถูกเยอะพะนะ ของถูกเยอะอยู่ตินี่เสื้อผ้าพาชมเสื้อผ้า พา เอฟ ซี ชมตลาดนัดเด้อมื้อนี้เด้อ เอาเรียกเอา โอ้ยเสียผ้าหลายโพดพี่น้องใส่บ่เบิด มันเยอะโพด เสื้อผ้ามันเยอะโพด แต่ว่าตัวนี้ก็สวยเด้อ
ดูได้ค่ะ
ตัวนี้
เหมือนแม่ค้าใส่ค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่จ๊ะ
หมดแล้วพี่ร้อยเก้าเก้าไปเลยค่ะ จากสองห้าเก้าผ้าดีจับเนื้อผ้าน้องดูนะ
เออผ้านิ่มๆ
ผ้าดีมากค่ะ ไม่ต้องรีดค่ะพี่สะบัดได้เลย
ผ้านิ่มสวย น่าจะมีสีส้มเนาะนี่เนาะ ถ้ามีสีส้มนี่เอาเลยได้นี่ เขาเอิ้นสีหยังสีผู้ดีบ่นี่
เออ สีไพร
ฮะ สีไผ่
งามเยอะอะเอาถั่วใส่อายีน
สี สีไผ่บ่ <coughs> งามบ่พี่น้อง งามอยู่เด้เนาะ เนี่ย ถ้าเป็นสีส้มข่อยเอาเลยนี่ เพราะว่าข่อยมักสีส้ม ไป ไป มา เดินต่อบูนยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไปจ้ะ วันนี้ตลาดนัด ใช่ละ เอายังมาแล้วก็บ่บอกกันเนาะนี่ก็ได้
เอาบ่
ว่า เป็นตาส้มแท้
เอาขายส้มนะ ขายส้มไม่ใช่ขายของหวาน เป็นแค่ส้มเนี่ย
<laughs>
เอาล่ะเบิ่งตุ้มหูไปใส่แน่นี่จักบาท
จากเล
ร้อยเดียวพี่
มีทองขายด้วย
ร้อยเดียวทุกคู่จ้า
ร้อยเดียวทุกคู่
ร้อยเดียวจ้า
ร้อยเดียวทุกคู่ ร้อยเดียวทุกคู่จ้า โอ้ มีแต่งามๆมีแต่งามๆ
จ้านี่ของจริงนะพี่ เนี่ยของลาวถือว่าเอามาแต่ลาวแต่เก่าเนี่ย
เนี่ย
ครับทำมาแต่
ฮะ
มัน
มันหลอกว่ะ
หกเจ็ดเดือนสบายครับนี่เด็กเขามาเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนแปดสิบบาทเด้อซื้อใหม่ๆร้อยหนึ่งนี่ เนี่ย เนี่ยเขาเปลี่ยน
เอาเปลี่ยนได้อยู่เตี่ย
เปลี่ยนได้มันส่วนมากมันเหลือข้างเดียวหักชำรุดจะสิเขาก็เปลี่ยนได้นะพี่
อืม
เปลี่ยนได้คู่หนึ่งเตี่ย
เวลาเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนถ้าซื้อจากนี้เด้ถ้าซื้อจากหมองอื่นบ่ให้เปลี่ยนน่ะนะเขาเอา
<coughs> งามงาม
ใจลูกค้า
ที่รักกันประหยัด
ซื้อปุ๊บก็มีนามบัตรแล้วจะให้ทุกคน
เชิญแวะเวียนกันเข้ามานะครับ ที่ร้าน
เวลาเขาเปลี่ยนเขาเติม
อาทิ
โอ
เงินแค่แปดสิบบาท
เซ็นเตอร์สินค้าเบเตอรี่กิฟต์ช็อป
้ย แต่มาแดดแต่พี่น้องข่อย
ห้าบาท
หลายแฮงย่างบ่ทั่ว
บาท
ฝากครับ
และราคา
พู นยาวไปอั่น
ครับ
สถานีรถไฟเก่าพู้นน่ะ
ก็มีกันมากมาย
ฮะ
มันยาวไปพู้นเดะแต่ว่าบ่ไปฮอดกลับคืน
หกเจ็ดเดือนสบาย
ไปฮอดสถานีใหม่ก็กลับคืน เพราะว่ามันยาวมันใหญ่แฮง
ที่โกนหนวด
ย่างบ่ทั่ว
บาทเพราะค่ามดก็ห้าบาท ไม้เกาเหลาก็ห้าบาท ไม้ตีแมลงวัน
คันรู้แต่เช้ามายายสมมาแต่หกโมงเช้าพู้นเดะนี่มันยังย่างบ่ฮ้อนแดด
ครับแปรงฟันก็ห้าบาทครับ
มายามนี้มันฮ้อนแดด
ห้าบาทครับ
เวลา
นี่เด้แนวได้ยายสม
เปลี่ยนไปเปลี่ยนแป้นออก
นี่เฮ็ดเสื้อผ้าไปให้ย่า
ตัวเดียวกัน
โอ้มีย่าอยู่บ่
ขายคู่ไม่ได้
บ่มีย่านะ
เนี่ยเนี่ยของเคถูกต้องนั่นแหละถูกต้องเขาบอกว่าของเคจ้าของเคของเค
<laughs> พี่สาวกำลังสิหาซื้อตุ้มหู
ได้เพิ่นเป็น แต่ว่าขายให้เขาสามร้อยตัวเดียวกัน
คู่ละร้อยบ่ลอกบ่ดำพี่น้อง
ตัวเดียวกันครับผมก็เป็นลูกน้องเพิ่นนั่นแหละ
คู่ละร้อยบ่ลอกบ่ดำ
เขาขายกินเปอร์เซ็นต์ให้เพิ่น
ยกกันไม่ไหวแจ้งพนักงานของเรากันได้นะครับ บริการรับส่งถึงท่าน
เดินตลาดนัดพี่น้องเอ้ย
ได้ยินฟังเสียงตะโกนแสดงว่าทีมงานของหนุ่มจัตุรัสทุกอย่างยี่สิบบาทได้เปิดบริการคุณทุกท่านกันแล้วนะฮะ
เอามันติดเพลง <coughs>
เดินซื้อปูซื้อปลาอยู่ฝั่งโน้นของตลาด
แม่ค้าขายลอตเตอรี่
ผักกันอยู่ฝั่งโน้นของตลาด
จั่งใดสิได้ จั่งใดสิรู้โต รู้โตซื้อ
บอกกันด้วยอุดหนุนกันด้วยมามาเราไปเลือกสินค้าทุกอย่างยี่สิบบาทกัน
มันแดดแม่พี่น้อง เราก็ต้อง อั่น เซฟตัวเองด้วย เพราะว่าตลาดนัดมันแดดแล้ว
สินค้าราคาพิเศษทุกอย่างยี่สิบบาทครับ
มันร้อน ใช่ล่ะ
หนุ่มๆสาวๆเมื่อออกมาเดิน
ยังบ่มาอยู่ท่าพี่สาวก่อนท่าเอื้อยก่อนพี่น้อง
ตลาดได้นำสินค้ามาฝากกันทุก
เดี๋ยวเราไปชมอันนะ
เอาอกเอาใจกันทุกท่านกันเลยนะฮะ
ไปชมเสื้อผ้ารอเด้อ
ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเบตเตอร์มากมาย เลือกสนุกล่าลานตากับสินค้าของเราไอ้หนุ่มจัตุรัส จับมือแขนเดินไปมาให้ถึงนะครับ ซื้อกันเยอะๆกับสินค้าที่จำเป็น ซื้อกันเยอะๆกับสินค้าเบตเตอร์
หาเบิ่งเสื้อ
หนุ่มจัตุรัสขนกลับบ้านไปกันเลย
ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อยายสมย่างก่อนเด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนะคะ
คนหล่อๆค้าก็สวยพ่อค้าก็หล่อ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อ นะคะ กดติด ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
เดินนิ่งเลยเฉย